สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยจะพามาทำขาหมูจักรพรรดิค่ะ ส่วนประกอบที่ใช้นะคะ ก็จะมีเลยค่ะ คากินะคะ ขาเป็นเท้าของหมูค่ะ นี่เลย ให้เพื่อนนะคะทำการสับค่ะ เล็บออกนะคะ แล้วก็ใช้มีดค่ะ สับสับสับให้เป็นรูแบบนี้เลยนะคะ นี่อุ๋ยจะเปิดให้ดู นี่เลยค่ะ ให้ทั่วนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ อบเชยค่ะโป๊ยกักนะคะ หรือจานแปดกีบค่ะพริกไทยค่ะ รากผักชีค่ะ ช่วงนี้ค่ะรากผักชีค่อนข้างที่จะแพงนะคะอุ้ยก็มีวิธีและเคล็ดลับในการเก็บรากผักชีไว้ใช้ได้นานๆนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรากผักชีที่อุ๋ยทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะใช้เมื่อไหร่แพงแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เราก็จะมีเมนูอาหารของเราหอมๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะบางเมนูนะคะ ก็ขาดไม่ได้จริงๆเลยค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมดองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาล้างทำความสะอาดคากิของเรากันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนนะคะ ก่อนที่จะสับค่ะ ให้เพื่อนขุดตามซอกตามเล็บออกให้หมดก่อนเลยนะคะ เขาก็จะมีพวกคล้ายๆเป็นขนค่ะ แล้วก็จะเป็นเศษนะคะ ให้ขุดออกก่อนเลยค่ะ แล้วเราค่อยนำมีดใหญ่นะคะ มาสับๆๆค่ะ ให้เป็นริ้วๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ให้เขาเลยค่ะ และใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราใส่น้ำเลยค่ะ ล้างเลยนะคะนี่นะคะ เราคว่ำคากิของเราลงค่ะ เพื่อให้น้ำสะเด็ดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนค่ะ ใส่น้ำมันและเปิดไฟนะคะ จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ วันนี้ค่ะใช้เป็นน้ำมันเก่านะ ที่เคยทอดขาหมูมาแล้วนะคะ ใส่แป้งสาลีค่ะ เพื่อลดการกระเด็นของคากิที่เราจะทอดนะคะ เราคนค่ะ ให้แป้งแตกตัวออกจากกันเลยค่ะ เมื่อแป้งแตกตัวแล้วนะคะ ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเขาจะกระเด็นค่ะ ให้เพื่อนค่ะใช้เป็นไฟ ปานกลางไปทางแรงนะคะ เราอยากให้ขาหมูของเรานะคะเหลืองไวค่ะปิดฝาเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเหลืองแล้วนะคะให้เพื่อนช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะ คากิที่เราทอดเสร็จแล้วประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จะกรอบๆค่ะ เทน้ำมันออกเลยค่ะให้เปิดไฟค่ะปานกลางมาทางอ่อนและเติมน้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ และรากผักชีนะคะลงไปเลยค่ะ เมื่อกระเทียมและรากผักชีของเรานะคะเริ่มหอมแล้วค่ะ ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ3ช้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำตาลทรายของเราละลายก่อนนะคะ นี่ค่ะสังเกตนะคะว่าน้ำตาลของเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะไม่อย่างนั้นเขาจะไหม้ขมค่ะเราต้องการทำสีนะคะคากิของเราจะได้สีสวยน่ารับประทานนะคะ และใส่ อบเชยลงไปเลยค่ะตามด้วยปุ๋ยกักนะคะ เพื่อนๆอย่าใจร้อนใช้ไฟแรงนะคะ เสร็จแล้วค่ะให้ใส่คากิของเราลงไปเลยค่ะ หวีเน้นย้ำเลยค่ะอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่อย่างนั้นค่ะน้ำตาลของเราจะไหม้และขมนะคะให้ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ ให้ท่วมคากิของเราเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะให้เพื่อนเร่งไฟเป็นไฟแรงได้เลยค่ะ ใส่กระเทียมดองของเราลงไปเลยค่ะ1อันนะคะ และน้ำค่ะ4ช้อนนะคะหลังจากที่เขาเดือดแล้วค่ะเรามาปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ1ช้อนเลยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ให้เพื่อนๆค่ะชิมรสชาติได้เลยนะคะให้รสชาติออกอ่อนๆก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขางวดแห้งค่ะเขาจะเข้มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มแบบนี้ค่ะ1ชั่วโมงค่ะ หลังจากผ่านไป1ชั่วโมงแล้วนะคะน้ำเขางวดแห้งค่ะแน่นอนค่ะว่าคากิของเรายังไม่เปื่อยนุ่มนะคะให้เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนการเติมน้ำขั้นตอนนี้นะคะชั่วโมงที่2เราจะเติมรสชาติค่ะนั่นก็คือน้ำตาลทรายนะคะเพื่อให้มีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ ปุ๋ยจะเติมน้ำตาลทรายค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะต้มต่ออีก1ชั่วโมงเลยค่ะ ให้มันเงียบๆก่อนดิ นี่ค่ะหลังจากผ่านไป2ชั่วโมงกำลังจะเข้าชั่วโมงที่3ค่ะเขาก็ยังไม่เปื่อยนุ่มดีนะคะจะใช้เวลาในการต้มประมาณ3ชั่วโมงค่ะชั่วโมงที่3ค่ะเติมน้ำไปเลยค่ะ ก็พลิก กลับข้างบ้างค่ะแบบนี้นะคะ ปิดฝาค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลยค่ะช่วงที่เรารอค่ะเรามาปั่นน้ำจิ้มของเรากันก่อนเลยค่ะส่วนประกอบที่ใช้นะคะก็จะมีน้ำกระเทียมดองค่ะกระเทียมค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ปริมาณพริกค่ะ แล้วแต่เลยค่ะใครทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ จะเพิ่มความหอมให้กับตัวน้ำจิ้มของเรานะคะอุ๋ยจะใส่เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ1ช้อนค่ะ สีแดงจะให้สีสันที่สวยงามนะคะแต่เขาจะไม่ค่อยหอมค่ะให้ปนพริกขี้หนูสวนลงไปสักเล็กน้อยนะคะน้ำกระเทียมดองค่ะ4ช้อนนะคะ เกลือค่ะ1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ2ช้อนนะคะ และน้ำส้มสายชูค่ะเป็นน้ำส้มสายชูหมักนะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วให้นำไปปั่นเลยค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะได้น้ำจิ้มแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ หลังจากผ่านไปชั่วโมงที่3ค่ะ คากิของเราก็ เปื่อยนุ่มแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าหนังกรอบไร้มันนะคะ แบบนี้ คากิต้มสูตรนี้นะคะ หนังเขาค่ะจะไม่เละนะคะ และที่สำคัญค่ะ ความมันก็น้อยลงด้วยนะคะ เท่านี้ค่ะเราก็จะได้คากิจักรพรรดิแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่จานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับขาหมูจักรพรรดิของอุ๋ยก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secrets ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ